ดูโมโนแม็กในราคา0 บาท ลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS
ทั้ง3ภารกิจเราก็จบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิ่งของนะฮะที่ได้จากการทำภารกิจเนี่ยไปมอบให้แก่มูลนิธิสัตว์พิการ
ครับผม
ขอขอบคุณรายการแท็กเพื่อนเที่ยวครับผมและขอขอบคุณคุณบอยปกรณ์คุณอาร์มโอฮาน่าและคุณปั้นจันครับผมที่ได้นำอาหารสัตว์มาบริจาคให้กับมูลนิธิของเรานะครับผมมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะครับผมวงเล็บในความอุปถัมภ์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมซึ่งปัจจุบันดูแลสุนัขพิการบาดเจ็บทุพพลภาพที่ไม่มีเจ้าของมีอยู่ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับผมซึ่งปัจจุบันได้ทำการมีอยู่สาขาที่2ที่บางเลนนครปฐม
การที่เราไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเราไปตักตวงความสุขจากที่นั่นมาแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรคืนกลับไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็ตามที่เราสามารถจะทำได้ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ช่วยส่งเสริมให้กันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยมันคือสังคมที่ดีสังคมที่น่าอยู่ สังคมที่แบบเหมือนกับแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสำหรับที่สิ่งของที่เราต้องการณตอนนี้ยังขาดอย่างมากๆก็คืออาหารเม็ดน้องแมวเพราะเนื่องจากว่าเรามีน้องแมวเยอะมากนะครับผมแล้วก็เป็นพวกอาหารสำเร็จรูปก็คืออาหารเปียก ทั้งสุนัขและน้องแมวนะครับผมก็ยังต้องการอยู่และก็สิ่งสำคัญตอนนี้คือเป็นหน้าฝนก็คือเนื่องจากว่าเรามีสัตว์เยอะแล้วก็ปัญหาก็คือยุงเยอะมากเรายังต้องการยาจุดกันยุงนะครับผมเรารับตั้งแต่เป็นชนิดสเปรย์หรือจะเป็นขวดก็ได้นะครับผมก็ยังต้องการรับบริจาคอยู่ทุกท่านก็สามารถร่วมบริจาค สิ่งของต่างๆเหล่านี้ได้นะครับผม
เรียบร้อยอ่ะปรบมือให้เราหน่อย
เย้
แล้วก็สำหรับแท็กเพื่อนเที่ยวนะฮะขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณอามครับโอฮาน่า
อาร์มโอฮาน่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะฮะ
สนุกมากสนุกมาก
แท็ก
เพื่อน
เที่ยว
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สนุกมากสนุกมากพี่
ขอบคุณครับอาม
พี่กลับกรุงเทพกันกลับกรุงเทพกันรักษาตัว
ดูโมโนแม็กในราคา0 บาท ลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS